โอเค เมื่อกี้ <coughs> เนี่ยรถพ่วงเดียวนะครับ200กว่าบาท เดี๋ยวต้องมาแยกอีก อาชีพสุจริตนะครับนะ200กว่าบาทจริงๆเกือบ300ใจต้องรักด้วยนะตรงนี้ ซื้อมาก็ต้องมาคัดแยกอีกทีหนึ่ง จะเอารถยนต์ออกก็ เปลืองน้ำมันรถนะครับมาเศรษฐกิจอย่างนี้ อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ช่วงโควิด ก็ต้อง เซฟร่างกายด้วยนะ ทำงานเสร็จก็ต้อง ล้างมือนะครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ก่อนโควิดนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ ลังเบียร์นี่จะออก ทุกอาทิตย์นะครับนะ300กว่า400เดี๋ยวนี้เป็นเดือนนะครับนะ ออกแค่ รอบเดียวนะครับ300-400 โควิดทำพิษนะครับ แต่ก็พออยู่ได้ครับ ต้องลงแยกนะครับ นี่ก็กระดาษเศษนะครับ มีขาวดำด้วย เก็บไว้แยก ราคาจะได้เพิ่มขึ้น นี่ก็เป็น เหล็กนะครับนะ เหล็กช่วงนี้ราคาก็ขึ้นนะครับนะ ช่วงนี้ราคาเหล็กก็ขึ้น ถ้าเก็บไปเยอะต้องรีบขายนะครับนะ ลงทีแล้วแย่เลยครับ ก็เพิ่งหัดทำนะครับนะของเก่า กระดาษลังก็ได้เท่าตัวนะครับนะ ซื้อเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นครับ ซื้อ 1,000 ก็ได้ 1,000 นะครับนะกระดาษลัง อยู่ที่ว่าเราขยันหรือเปล่า ถ้าเลือกได้นะครับอยากได้แต่กระดาษลังอย่างเดียว แต่มันก็ไม่ครบวงจรครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาไม่ขายให้ ทำไปก็สนุกไปนะครับนะใจต้องรักด้วย กระดาษลังนี่ ถ้าครบ600-700 โลเมื่อไหร่ก็ เอาใส่รถยนต์ไปขาย เนี่ยครับชีวิตประจำวันของผม ง่ายๆครับสบายสบาย ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ